ก็ โอเคนะผมขอกลับสวัสดีทุกท่านนะผมเป็นใครผมชื่อเอ้ยผมเอฟมาร์เกมเมอร์ทีวีเทมนะครับ วันนี้มาโปรโมท channel ครับ ไอคิวนะครับหรือคุณคิว ครับหนึ่งครับ ก็นะครับ ก็จะเป็นเหมือนผมนั่นแหละครับ แต่มันไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ครับ ก็ นะครับ ก็เหมือนผมทุกอย่างเลยครับ โอเค แต่มันลงคลิปน้อยกว่าผมละกัน ขอบอกแค่นั้นนะครับ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กด Subscribe กดแชร์มันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วยด้วย ก็ไปละ บ๊ายบาย What the fuck?